สวัสดีครับ วันนี้ มีเรื่องครับคือ แตรมันไม่ดังครับ เนี่ยครับ เวลาเรากดเนี่ยครับ มันดังแค่นี้ครับ บางครั้งก็ดังบางครั้งก็ไม่ดัง ผมก็เลยไปซื้อนี่มาครับ ตอนแรกกะว่าจะให้ร้านเขาติดครับ แต่ร้านเขาบอกว่ารีเลย์นี่ร้อยห้าสิบค่าติดอีกสองร้อยเสียดายตังค์สองร้อยครับก็เลยจะลองซื้อมาติดเองครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามันเป็นยังไงครับ ถือมือเดียวครับ เนี่ยครับซื้อมาร้อยห้าสิบบาทครับ จะเป็นประมาณนี้ ย้อนแสงเนี่ยครับ กล้องไม่ซูม เป็นของยี่ห้อบอสนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ มันมีอยู่ห้าขา ก่อนอื่นเราก็ต้องมาถอดก่อนครับ น่าจะมีพุกอย่างนี้ครับ มันจะเป็นพุกให้เรางัดขึ้นมา อ่าใช่ครับแล้วมันก็จะมีน็อตข้างล่างอีก เนี่ยครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะลองมาลื้อดูครับ แล้วจะใส่เพราะว่า จำผมจำได้ว่าผมไปใส่ไอ้นี่มาใส่แตมา เนี่ยครับเดี๋ยวทีนี้มันกดบ้างดังบ้างไม่ดังบ้างครับ ก็เลยเดี๋ยวซื้อรีเลย์มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองถอดก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> เอาออกมาได้แล้วครับ โอ้ยกว่าจะแกะได้ครับ ทั้งน็อตทั้งพุกเนี่ยครับ ดูสภาพครับ ทั้งน็อตทั้งพุกครับ ในที่สุดก็ออกมาจนได้ <laughs> ไม่รู้จะประกอบคืนยังไงแล้วครับทีนี้ ถอดได้ครับแต่ประกอบยากครับ เดี๋ยวมาลองต่อกันดูเลยครับเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ผมใส่รีเลย์ห้าขาครับ มันเป็นรีเลย์ห้าขา อาโอสลับซับซ้อนครับอันนี้สายเดิมมาจากโรงงาน ที่มันเป็นแตที่ติดมากับรถครับ ส่วนอันนี้ผมดัดแปลงมาใส่รีเลย์สองอันครับสองขั้วแล้วก็ต่อสายดินอีกทีนึงแล้วผมก็ ลากสายเนี่ยครับสายแบตสายบวกมาจำเข้านี่พอดีเครื่องมืออุปกรณ์ผมไม่ครบ <laughs> ผมก็เลยจำอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเดินสายลงมานี่ครับเก็บให้เรียบร้อยครับรัดด้วย cable tie แล้วก็ใส่กระดูกงูพอดีของเดิมมันเหลือ วิธีต่อนี่หาตามในเน็ตได้เลยนะครับมันมีห้าขั้วแต่เวลาเดินสายเวลาอะไรอย่างนี้ก็เนี่ยนะครับมันต้องมีสายแบตพ่วงอีกสายหนึ่ง เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยนะครับ เป็นไงครับ <laughs> ขนาดคนฟังยังตกใจ คนกดยังตกใจเลยครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ เหลือแค่ประกอบเข้าอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะประกอบเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ สุดท้ายก็สำเร็จครับ ช่างบอกติดให้ค่าช่างสองร้อยกว่าบาทครับ มาติดเองฟรีครับ ซื้อแค่รีเลย์ร้อยห้าสิบมาครับ ประหยัดสุดๆแล้วครับ เยี่ยมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ร้อยแล้วครับผม ประกอบกลับคืน เหมือนเดิมครับ ดูครับเนียบ ประกอบกลับคืนเนียบเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ แข็งแรง สุดยอดครับ โอ้ยเหนื่อย ผมไม่ได้สอนวิธีต่อนะครับ ต้องไปหาเอาใน Google และ YouTube ครับ แต่วิธีแกะก็เนี่ยแหละครับ พุกนี่โอ้โห ทั้งพุกทั้งน็อตครับ แต่เสียงโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ